ครับสวัสดีเพื่อนๆครับอยู่กับผม Max Puttipong นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ทางรถไฟสายใต้นะครับผม ก็เป็นช่วงโค้งระหว่างก่อนเข้าสถานีชุมทางตลิ่งชันนั่นเองอ่าเรามาถ่ายกันมุมบนนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันดูบ้างนี่เราจะมาถ่ายกันจุดนี้กันเลยนะฮะ โชคดีนะที่มี ทางด่วนนะครับผมทำให้เราไม่ร้อนนะฮะไม่งั้นนะโอ้โหร้อนมากเลยเพราะว่าสะพานลอยไม่มีหลังคานะทุกคนเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในวันนี้กันว่าจะได้ขบวนไหนบ้างนะ ส่วนทางที่เพื่อนๆเห็นสองทางซ้ายมือนี้นะฮะเป็นของรถไฟไทยนะครับเป็นรถไฟสายใต้ รถไฟทางไกลเมื่อก่อนนะฮะ ตอนนี้รถไฟทางไกล ของสายใต้เฉพาะทางไกลนะฮะที่อยู่ในชั้นรถเร็วรถด่วนและรถด่วนพิเศษเนี่ยจะไปใช้รางร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน ส่วนรางเก่าเนี่ยสองรางนี้นะครับก็ยังใช้งานอยู่นะฮะ ไม่ได้รื้อทิ้งหรือแต่อย่างใดนะครับผมอยากเป็นกังวลนะเพราะว่ายังมีรถไฟสินค้า รถด่วนสินค้าด้วยนะฮะ ก็ยังมีอ่ารถไฟนำเที่ยว ในเส้นทางสายต่างๆรถจักรไอน้ำอย่างนี้ หรือขบวนที่ห้าอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ทาง สองทางนี้นะครับผมที่เชื่อมเข้าระหว่างหัวลำโพงนะฮะ ก็จะมีขบวนรถไฟชานเมืองอีก รถธรรมดาอีกอย่างขบวนสองหกหนึ่ง สองหกสองขบวนสามห้าห้าและสามห้าหกก็ยังใช้อยู่นะครับ อ่า อ่ารถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะฮะเข้า สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ มาแล้วนะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษที่สามสิบสองเที่ยวขาล่องเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีล่าช้ายี่สิบหกนาทีนะฮะ ต้นทางนี้อยู่ที่ชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมอยู่ตรงนี้บ้างนะฮะเดี๋ยวเราลองถ่ายรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะฮะก็อยู่ที่ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางชุมทางตลิ่งชันนะครับ ในมุมนี้ ช่วยเหลือได้ จากจุดนี้เราก็จะเห็นรถไฟที่วิ่งเข้าสถานีธนบุรีด้วยนะทุกคน แต่ไกลไปหน่อย ไม่มีกล้องซูมนะฮะ ก็จะเป็นชุมทางระหว่างทางแยกเข้าสถานีรถไฟธนบุรีกับชุมทางตลิ่งชันนะฮะ อ่ารถด่วนพิเศษ(ทักษิณ)ขบวนที่ สามสิบแปด และ สี่สิบหก นะฮะ ก็พ่วงตู้ โอ้ JR West มาด้วยนะครับทุกคน ก่อนนี้นะครับผมทางเดิมทางเก่านะฮะก็ยังมีรถไฟสินค้าวิ่งอยู่นะครับ ก็เป็นขบวนรถด่วนสินค้า เก้าแปดห้า กรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนั่นเองนะฮะ ก็จะเข้าจอดที่ชุมทางตลิ่งชันนะครับ